เป็นคำแรกที่ดูแบบทางการสัสๆอะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่โหน่งเปิดรายการดีกว่า
สวัสดีครับคุณกำลังชมรายการ DAMN TV ครับผม
ชีวิตชอบดูทีวีอะไรเงี้ยใฝ่ฝันอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นไตรภพว่างั้นเถอะ
อยาก ไอ้สัส
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอาแบบไม่ทีวี
ลองดูลองดูพี่
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ DAMN TV
กระจกหกด้าน
อันนั้นเราเปิดรายการแบบอีฟดิ
สวัสดีครับมาแล้วรายการแดมนะครับรายการชวนคุยเฮียช่างแม่งให้สัตว์
ไอ้เหี้ยออกแนวลูกแรง
ก็สปอนเซอร์รายการผมส่วนใหญ่เป็นพวกปืนปากกาอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดปิงปอง
รายการเฮียอะไรเนี่ย
ชื่อรายการว่า Damn
Damn มันเป็นเหมือนว่าคำอุทานเว้ยแบบเจอเรื่องประหลาดใจอย่างเงี้ยหรือว่าเจอเรื่องที่แบบว่าตกใจหรือว่ามันน่าสนใจอ่ะแล้วก็ damn
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เจอแมวน่ารักมาก
damn
เจอผู้หญิงสวยมาก
damn
เจอนักเลงเดินเตะหมา
damn
อ๋อ
พ่อพี่โหน่งตาย
พ่อพี่โหน่งตาย
คือตอนแรกผมนึกว่าย่อมาจากนี่พระประแดง
พระประแดง
ไอ้เหี้ยฉีก
ไอ้เหี้ยงานฉีกสัตว์
คือผมต้องมาทำอะไรเนี่ยพี่
อยากจะให้อีฟเล่าเรื่องราวที่มือสามารถอุทานได้ว่าแบบ damn คือเรื่องแบบ
ยัดแค่อย่างเงี้ย
อารมณ์แบบ เช็ดแค่ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
แต่ถ้าจะเอาเป็นทางการหน่อย damn มันจะไม่หยาบมากมันจะประมาณว่าแม่ง
ตั้งชื่อซะฝรั่งนะโตดมสุข โตดมสุขเองนะตอนเช้าช่วยแม่ขายหมูนะ แดม อ๋อรายการแบบว่าให้มาเล่าเรื่องอะไรบางอย่างใช่ไหม
เป็นประสบการณ์ในชีวิตอ่ะ
จริงๆพิธีกรคุณเนี่ย ตัวดีประมาณนึงเลย
ทำไมอ่ะทำไม
มันมีสองเรื่องพี่ผมไปเล่นดนตรีกับเขาที่อะไรวะเกษตรนวมินทร์ป่ะพี่
อุ้ยอุ้ยเกษตร
เกษตรนวมินทร์
อุ้ยแรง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 
แล้วตอนแรกผมว่าแบบว่าเหมือนแบบอยากกลับบ้านแล้วเล่นเสร็จตอนประมาณ3 ทุ่มป่ะ3-4 ทุ่ม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยคือผมว่าไม่ได้รถไปตอนนั้นอ่ะแล้วผมต้องไปกับเขาใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็ถามผมบอกว่าเฮ้ยอัมพวาไกลไหมวะ ผมว่าเฮ้ยมันก็ประมาณแบบชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยพี่ไม่เกิน2 ชั่วโมงหรอก
ก็ไม่ไกลเลยก็ได้ใกล้ๆนะ
ใช่
ปริมณฑล
ใช่ก็บอกว่าขึ้นรถเสร็จนึกว่าเขาถามจะไปอะไรเงี้ยพอสักพักได้สักแบบสักครึ่งชั่วโมงมั้ง อยู่สายนี่แล้วมอเตอร์เวย์แล้ว อยู่ดีกูไปอัมพวาเฉยเป็นบ้าแล้วเหรอ แล้ว
ไม่บอกไอ้
ไปอัมพวาไม่เท่าไหร่ขับเลยฮะ104ผมเฮ้ยเหี้ยอะไรไปปะวะมันรีบไปไหนวะสุดท้ายคืออะไรป่ะ โทรหาผู้หญิง คือหลอกกูอะไปรับผู้หญิงด้วย ที่อัมพวา แล้วพอโทรไปเสร็จปุ๊บความจังไรของพิธีกรคุณเนี่ยคืออะไรป่ะไอสัตว์ไปอัมพวาผิดทาง พอโทรไปหาผู้หญิงผู้หญิงบอกว่ามาผิดทางไอ้นี่กลับรถเลยนึกว่ากลับบ้านไอ้สัตว์เหยียบ106เพื่อจะไปผู้หญิงบอกว่า ผมแบบ แล้วผมก็นั่งแบบว่า กูกลัว ไอ้ สมมติถ้า รถคว่ำตายแม่กูจะงงว่ามึงไปทำไมอัมพวาชั่วโมงนั้นวะ ไอสัตว์ตลาดน้ำปิดตั้งแต่ 3:30 แล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว
ใช่คือเขาเป็นคนขับรถเร็ว
โอ้ผมเคยนั่งกระบะหลังเขาขับไปบ้านเขาปากช่อง
โอ้โห
เดี๋ยวเท้าความก่อนหน้าหนาวขับรถไปรับลมหนาวกันที่โคราชแม่กูไปด้วยแม่กูนั่งหน้าและตรงแคปอ่ะมันเป็นของเยอะนะของที่เราเตรียมไปแคมปิ้งกัน
อ่า
ไอ้นี่เขาก็นั่งกระบะไป
อยากได้บรรยากาศ
แต่ลืมคิดไปว่าหน้าหนาว
อ่า
อุ้ย
เนี่ยไปเนี่ยไปด้วย
ไปด้วยไอ้นี่
พอบอกหน้าหนาวไอ้นั่นไอเลย
นั่งเป็นไง
ไอ้นี่ไปด้วยไอ้นี่เตรียมพร้อมนี่ชุดกันหนาวแบบเตรียมพร้อมไปแบบเป็นเอสกิโมเลยไอ้นี่ลืมไม่มีเสื้อหนาว
มีแต่เสื้อยืดบางๆกับกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง
กูก็เหยียบไปเลยเว้ย104 106เนี่ยก็เหยียบยิงยาวๆเลยแล้วกูอ่ะมาจอดปั๊มเว้ยแล้วกูเห็นสภาพเขาอะ นอนแบบ
เคยดูในหนังคู่กรรมว่าเพื่อนมีฉากฝรั่งเป็นมาลาเรีย กลัวแบบนั้นเลย
ไอ้เหี้ยเอาแบกอยู่มานั่งยังต้องใส่เสื้อโค้ทเลยนะมึง
กูโคตรสงสารอ่ะกูก็เลยแบบเอาเสื้อหนาวมาให้เขาใส่อะไรเงี้ย
แล้วก็แม่งอีกอันหนึ่งคือไปที่ไหนผมก็ต้องเล่าอันเนี้ย
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงเคยเล่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ด้วยเหรอ
คือเคยพี่
แต่ไม่เคยเอ่ยชื่อว่าเป็นกูใช่ปะ
ไม่เขาเคยไปเล่าแต่ว่าไม่เคยมีมึงอยู่ในเหตุการณ์
ใช่คือผมอ่ะช่องผมอ่ะเมื่อก่อนเคยทำ Q&A
อ๋อ
ให้น้องอีกคนหนึ่งอ่ะสัมภาษณ์ผม แล้วผมก็เล่าเรื่องนี้ไปแล้วมันก็ถามผมว่าเฮ้ยเรื่องที่นครปฐมมันเป็นยังไงครับอะไร
เด้
คือเรื่องที่นครปฐมเอาจริงนะเคี้ยจริงอ่ะเคี้ยแบบนี้มากอ่ะ
เอ้ยยังไงวะ
ผมไม่ได้ตีที่นครปฐมแล้วก็ในร้านก็จะมีแบบสาวๆเนอะเป็นแบบ PR คอยดูแลแขกอะไรเงี้ยเราก็เป็นนักดนตรีอะปกติก็จะจิบมองกันจีบกันอยู่แล้วแต่ว่าคนนี้เขาก็จะมีแบบว่าคู่ครองเขา นาคี
เทปนี้ออกไปชีวิตกูเปลี่ยนเลย
ผมก็มีแบบว่าน้องที่ผมคุยอยู่แล้วก็นัดกันว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยว กินข้าวกินปลากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยมีแบบโดดร่มกันนิดหน่อย สรุปน้องที่ผมคุยด้วย ไปกับเสี่ย
ไปกับเสี่ย
<laughs> รักแท้แพ้เสี่ย
ไปกันเสีย
แด
ผมก็ไปนั่งกินไอ้นี่กินลูกชิ้นทอดอยู่ แล้วผมก็ยังไงดีวะพี่พัดเฮ้ย จะไปอะกูตรงนั้นมีร้านเน็ตอยู่ตรงข้ามมันไก่
ร้านเกมร้านเกมร้านเกม
ร้านเกมผมว่าเดี๋ยวผมไปนั่งรอกัน2 ชั่วโมงผมก็นั่งแคปเหมือนคุณอะ นั่งแคปเหมือนคุณเลย
กระบะนั่งกระบะนั่งกระบะ
ผมนั่งหลังกระบะเลยผมนั่งอย่างนี้เลยอะอย่างเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหม
ออกแล้ว
นึกภาพออก
กินลมกินลม
ผมนั่งอย่างนี้เลย พอนั่งไปปุ๊บผมก็ ผ่าน โรงพยาบาลดีกว่ามั้ง ผมก็นั่งผ่าน ผ่านแยกผ่านร้านข้าวมันไก่สุดท้ายผ่านร้านเน็ตไปแล้ว ผมว่าสงสัยมีอีกร้านเน็ตแหละทุกซีนนะต้องนึกภาพว่าผมนั่งอยู่อย่างนี้ท้ายกระบะคนเดียว
หัวโผล่ขึ้นไป
คนเดียวเลย
โดดเด่น
อย่างนี้เลย นั่งกินลม ปึ๊บข้าวมันไก่ผ่าน
ปึ๊บ
ร้านเน็ตผ่านไปสงสัยมีอีกร้านหนึ่งพอเลี้ยวเข้าไปในซอยเริ่มมืดแล้วมีหรือเปล่านะร้านเน็ตมีป่ะแต่นั่งงี้นะนั่งงี้เลยนะ พอเลี้ยวขวาไปปุ๊บไอสัตว์มาลูดแล้ว แต่ผมนั่งอยู่งี้นะ เลี้ยวเข้าไปทำธุระเหมือนไม่มีกูอยู่ข้างหลังกระบะ แล้วเลี้ยวเข้าไปจอดในซองอะพี่
เหี้ยคนเหี้ย
แล้ว พนักงานพม่าที่เขานู่นอย่างเงี้ย เขาก็มองผมแบบ แล้วผมว่า
Say hi say hi say hi
และไอ้ม่านอ่ะก็ตีหน้าตีตากูอยู่นั่นนะตอนขับเข้ามา พี่เข้าใจว่าคือแบบ ผมแบบ
ไอ้เหี้ยคนทุลักทุเลสัสๆอ่ะ
ผมก็ลงกระบะแล้วเขาก็พูดคำเดียวเปิดห้องสีข้างๆ
เอาไปรอออกไปรอไอ้เหี้ย
กูต้องเสียเงินเปิดม่านรูดและนอนคนเดียว แล้วข้างๆก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วกูต้องเปิดอะไรดู
เปิดหนังโป๊ด้วย
ขุนพันธ์ เนี่ยกูก็นอนดูอย่างเงี้ยแล้วก็ทีวีอยู่เงี้ยแล้วดูขุนพันธ์อยู่เงี้ย
นอนดูขุนพันธ์ที่มันรูด
มันรูด
ไอ้เหี้ยโคตรได้อารมณ์
ไอ้นี่ก็ใส่ว้าวไอ้เหี้ยเขาร้องเหมือนแกล้งอ่ะ
ดูหนังเยอะ
กูก็ดูขุนพันธ์อย่างเงี้ยไอสัตว์แม่งไม่มันแล้วกูก็เปิดดูบอลคิดดูดิบอลยังคู่ไม่มันอ่ะ ไอ้เหี้ยสโต๊กกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ ไอ้เหี้ย จะ
แล้ว
ไอ้เหี้ยจะเป็นแมนยงแมนยูเลยก็ได้สโต๊กกับเชฟฟิลด์เวนเดย์คิดดูดิ พอเขาเสร็จภารกิจเขาให้เด็กเขามาเรียกนะ
นั่นไง
สนุกไหม
สนุกไหม
ถามถ่ายกลัวเหงา
กูอยากจะเอาเมนูม่านรูดปาหน้าแม่งจริง ส่วนเรื่องอื่นจะเป็นแบบว่าเหมือนเรื่องแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยเมื่อกี้ก็ผู้ชาย เมื่อกี้ไม่ควรเล่าด้วย ไอ้สัตว์เล่าซะละเอียดใช่เหี้ย กลัวมันมาทำไมเนี่ย
เอากูมาทำไมมันมาทำไมดีกว่าตัวนั้น
เอาเผื่อโฆษณาเข้าไง
ซ้อม tie-in ไหม
ซ้อม tie-in
เอาไอ้นี่มา
เสื้อผ้าเข้าได้นะครับจะได้มาสวมใส่
เอาน้ำเปล่ามาเครื่องดื่มเอาเครื่องดื่มมาให้เขา tie-in หน่อย เวลา ขอบคุณครับผม ทีมงานที่นี่มีมารยาทจริง เวลามี tie-in เนี่ยคุณต้องเอามาหลายๆขวด แล้วมาวางนี้
โยนแบบเมื่อกี้ขอแพ็คหนึ่ง
แบบหนึ่ง
เดี๋ยว เตรียมก่อนไอ้เหี้ย
แล้วกูไม่เคยเล่นรักบี้ด้วย เดี๋ยวงานใหญ่เลยแป๊บนึงรายการจบยังเนี่ยร้อนมากเลยเนี่ย
จบแล้วธุระอ่ะ tie-in แล้วเดี๋ยวปิดรายการเลย อ่ะรับนะรับให้ได้นะ
ตอนนี้นะ กล้องเจาะแล้ว
ปึ๊บ
แป๊บหนึ่ง tie-in ต้องนี้
หยานข้าง
หยานข้างเลย ไม่โกรธนะ
ไปก่อน
น้ำดื่มสตูดิโออินปาร์คเย็นสดชื่นมีแร่ธาตุ
น้ำลายเหนียว น้ำลายอย่างเหนียว
ไอ้เหี้ยแม่ง
น้ำลายอย่างเหนียว
ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดนาน
เย็นชุ่มคอ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
รายการผมแค่นี้เหรอพี่
แค่นี้แหละปิดรายการเลย damn เนี่ย
Damn
แค่นี้เหรอ
ใช่แค่นี้แหละ
ใครก็ได้พัดไอ้เหี้ยคนข้างหน้าเยอะแยะ MV ก็ทีนึงแล้ว นักร้องก็ทีนึงแล้วไอรายการ DAMN อีกใครก็ได้ไอ้เหี้ยเนี่ยเอามานั่งไอยังหาของมึงถามกูอีก ข้างหน้าใครก็ได้ก่อสร้างอ่ะพี่ก่อสร้าง
สวัสดีครับ
เอามานั่งร้องเพลงลูกทุ่งก็ได้ หลายทีแล้วไอ้วงเนี้ย
Damn Damn.